สวัสดีครับ วันนี้เว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ พามาชมพูลวิลล่าติดทะเลหัวหินในโซนของหาดเขาเต่านะครับผมบรรยากาศแบบ แปด ห้องนอนริมทะเลส่วนตัว แล้วก็ตอนนี้เรามาถ่ายกันช่วงประมาณบ่ายสองนะครับ น้ำกำลังลงนะครับผมบรรยากาศจะเป็นบ้านชั้นเดียวมีทั้งหมด แปด ห้องนอนสไตล์โมเดิร์นมีสระว่ายน้ำส่วนตัวสร้างใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผม นี่ครับที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนต่างๆกัน ตรงนี้เรามาอยู่กันส่วนของหน้าบ้านกันนะครับ อ่า นี่ครับ บรรยากาศตอนด้านซ้ายเราจะเห็นเขาเต่าด้วยนะครับผม บรรยากาศริมทะเลค่อนข้างดีเลยครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีเปลนั่ง บรรยากาศต้นไม้ให้รู้สึกด้านหลังจะเป็นวิว จะเป็นภูเขาล้อมรอบให้ฮวงจุ้ยค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ตกแต่งเหมือนโรงแรมห้าดาวเลยครับผม บรรยากาศแบบ private อย่างนี้ที่นี่รับสูงสุดประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ท่านนะครับผม ตรงนี้จะเป็นโต๊ะชายริมบาร์บีคิวริมทะเล ตอนยามเย็นมีไฟข้างบน เปิดยามค่ำคืนไม่มืดแน่นอนนะครับ แล้วก็บรรยากาศริมทะเลมีเซตจุด บาร์บีคิวและถังน้ำแข็งให้แบบว่าถ่ายรูปได้สวยงามเลยครับ และตรงนี้ยังมีสไลเดอร์ด้วยนะครับ สไลเดอร์เป็นแบบ เกลียวนะครับผม แล้วก็ให้สระว่ายน้ำที่ค่อนข้างยาวแบบนี้ฮะ มีทางเดินลงบันไดให้ไล่ step และมีโซนเด็กตื้นๆให้พอได้เด็กลงแบบว่ายังไม่ตกใจด้วยนะครับผม มีเตียงอาบแดดริมสระ มีร่ม มี ซัพบอร์ด มีเรือคายักให้บริการฟรี take view แบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวบ้านกันนะครับ นี่ครับ เรามาดูในส่วนของบ้าน ตรงนี้จะเป็นมุมถ่ายรูป แล้วก็มี ซับบอร์ด แล้วก็เรือคายัก เซตโต๊ะปิกนิกให้บริการ ฟรีทั้งหมดเลยนะครับผม บรรยากาศเข้าไปแบบนี้ แล้วเดี๋ยวแอดมินพาเข้าไปดูในตัวบ้านกันครับ นี่ครับ เราเข้ามาดูในตัวบ้านกันเนาะจะแยกเป็นสองโซน แยกโซนด้านซ้ายด้านขวาแล้วเราขออนุญาตดูด้านขวาก่อนละกัน ด้านขวาจะเป็นโต๊ะพูลขนาดใหญ่มีดีไซน์ถ่ายรูปได้ และก็ชุดเครื่องเสียงขนาดใหญ่ มีแอร์ทั้งหมดตรงนี้ให้บริการถึง สี่ ตัวนะครับ แล้วก็ห้องตรงนี้ค่อนข้างกว้างขวางมากๆ และ take view ทะเลได้ทุกมุมนะครับผมเครื่องเสียงนะครับให้เป็นของ Bose เลยนะครับ แล้วก็เป็นสมาร์ททีวีขนาดใหญ่นะครับ ให้เสียงค่อนข้างดีร้องคาราโอเกะได้เต็มที่เลยครับ เพราะซ้ายขวาเราไม่ได้ติดใครนะครับ แล้วเดี๋ยวเราวนกลับมาดูด้านด้านหลังของเราเป็นห้องนอนทั้งหมด แปด ห้องเรียงกัน เดี๋ยวแอดมินจะขออนุญาตเปิด สอง ห้องที่แบบต่างกันต่างกันให้ดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นโต๊ะทานข้าวขนาดใหญ่ take view ริมทะเลนะครับ แล้วก็เป็น island นะครับ เป็นบาร์ด้วยนะครับ และมีเตาอบ แล้วก็ไมโครเวฟ ฟังก์ชันตู้เย็นที่นี่มีบริการสั่งอาหารได้ด้วยนะครับ สอบถามแม่บ้านที่นี่มีแม่บ้านบริการด้วยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องครัวไทยนะครับผมซึ่งสามารถทำอาหารมีกระทะเหล็กแบบเชฟกระทะเหล็กให้ได้เลยครับผม เดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องนอนครับ นี่ครับทั้งหมดจะมี แปด ห้องนอนนะครับ จะเป็นสอง type วันนี้เราจะเปิดสอง type ด้านขวามือเราทั้งหมดนะครับ จะเป็น type แบบห้องตัวอย่างถัดไป แต่อันนี้ก็จะเป็นแบบที่เราอยู่ตรงในห้องเนี่ยครับ จะเป็นห้องที่มีวิวทะเล มองผ่านห้องโถงไปเห็นวิวทะเล เป็นห้องใหญ่แล้วก็มีทั้งหมด สอง ห้องนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราพามาดูก่อนเนาะ เข้ามาจากด้านหน้าตรงนี้จะเป็นแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับ นี่เลย จะเป็นเตียงขนาด หก ฟุตนะครับ ให้ทั้งหมด สอง เตียงนะครับ แล้วก็ตกแต่งค่อนข้างน่ารักเลยครับผม มีที่วางของ มีสมาร์ททีวีส่วนตัว มีที่ชั่งน้ำหนัก มีกระเป๋าสะพาย แล้วก็มีที่วางของค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็มีอ่างล้างหน้านะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นสุขภัณฑ์ แล้วก็เป็นห้องอาบน้ำแบบแยกเปียกแห้งด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอีกห้องหนึ่งเนี่ยครับ เราออกมาจากห้องเมื่อสักครู่ครับผม อันนี้ก่อนพาไปดูห้องหนึ่งตรงนี้สามารถนะครับ สองห้องซ้ายขวาตรงนี้จะเหมือนกัน ตรงนี้สามารถจอดรถทัวร์ได้นะครับผม สามารถจอดรถทัวร์ได้เลย เพราะว่าลานจอดค่อนข้างใหญ่และเป็นถนนใหญ่ที่ที่สามารถเข้ามาได้เลย ใครต้องการ outing อะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถเข้ามาได้เลย เดี๋ยวแอดมินพาไปดูในส่วนของห้องนี้เป็นเปิดหนึ่งห้องตัวอย่างนะครับ ซึ่งทั้งหมดอีกหกห้องจะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับผม อันนี้แอดมินเปิดให้ดูก่อนหนึ่งห้อง ก็คือห้องห้องจะใช้เตียงขนาดหกฟุตนะครับ โต๊ะทานอ่าโต๊ะเครื่องแป้งกับที่แขวนเสื้อผ้าจะเป็นทำเป็นห้องขึ้นมาแยกเลยนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะครับผม แล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็คือจะตกแต่งเหมือนกันทุกห้องแยกส่วนเปียกแห้งมีสุขภัณฑ์ แล้วก็มีอ่างล้างหน้าส่วนตัวให้ทุกห้องเลยครับ หากใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้ที่เว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ ดอท คอม ได้เลยครับผม มาพักบ้านติดทะเล หัวหินพูลวิลล่าหัวหินนึกถึงเว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ ดอท คอม ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ